เป็นตามีบ่ล่ะแม่ สวัสดีครับ Morning ครับพี่น้อง โอ้ยมันมัน พี่อยากไปเฮ็ดตรงนี้ โอ้ยพี่อยากเหรอวะ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้องผู้ใดโอ้ตื่นเช้าแท้น้อผู้เขามาเบิ่งนี่ ว่าสิมาหาแนวกินแต่ว่ามันบ่มีตลมันเป็นตลาด สวัสดีนะครับพี่ปอปาครับผม เห็นผลไม้แล้วโอ้พี่ นึกว่ามันสิมีอั่นหมูไอ้พวกแนวปิ้งตับปิ้ง อ๋อนี่ไง มาเดินหาอะไรกินตอนเช้าครับหลังจากเลิกล่ำแล้วนะครับ
อันนี้ข้าวโพดนี่หอมจ้ะ
เอาข้าวโพดครับ ครับ รอตลาดแม่นครับอยู่ตลาดลาวครับ ไก่ เอานี้
อันนี้สะโพกอันนี้หน้าอกสามห้าแล้วก็มีสะโพกสี่สิบ
อันนี้เป็นอะไรนะ
เป็นเนื้อหน้าอก เนื้อหน้าอกก็จะทอดได้
อ่ะอันนี้แหละครับ แล้วก็อ่ะครับสับ
ข้าวเหนียวเอาไหมข้าวเหนียวห่อละสิบ
อ่าห่อหนึ่งครับ ตลาดเช้าครับพี่น้องครับแล้วว่าคอยมีเรื่องกินเด้ มีแต่เป็นแบบว่ามันเป็นตลาดสดไหม ผู้ใดฟังล่ำสอดแจ้งแล้วมื้อนี้ยกมือขึ้นกันนะผู้ใด ครับ อยู่ตลาดลาวพี่น้องอันตอนเช้านะครับ มือมือแรกนี่ก็พ้อกันกับบอยศิริชัยครับวงพี่บอยเหรียญต่อนะครับ อยู่ที่ตลาดลาว ส่วนระเบียบวาทะศิลป์ไปทำการแสดงอยู่ที่อ่า ปลวกแดงครับผม อันนี้อะไรครับ อ๋อฝรั่ง เอาส้มอ๋อทับทิม ทับทิมลูกเท่าไหร่ครับ เอาสองลูกครับ ซื้อผลไม้ครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าครับ morning morning ครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับบูกำลังล่อน้องนะครับน้องสาวเรียนกำลังเรียนสิจบแล้วอีกสามเดือนนะครับ แล้วจะทำแบบว่าช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ของบูธละสร้างขึ้นมาแล้วนะครับก็เลยจะทำเป็นแบบว่าคอนเทนต์ยามมื้อเช้ากิจวัตรประจำวันนะครับในการเฮ็ดในการมาล่ำในการใช้ชีวิตของบูธเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ละวันมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างมีนู่นนี่นั่นอะไรบ้างซีเฮดนะครับ จะทำตอนเช้านะครับ โอ้จะทำจะทำตอน ประมาณอีกสามเดือนนะครับรออดใจรอนะครับตอนนี้กำลังซื้อเครื่องมือพวกสื่อสารเครื่องสื่อสารนะครับพวกอ่า ขากล้องพวกไอ้ไม้พวกอีหยังเนี่ยพี่น้องที่เฮ็ดเป็นแบบว่าถ่ายคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องอยากรู้บางคนมีแต่คนถามมาเอิ่น บูธเฮ็ดหยังเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่เห็นไลฟ์สดบ่เห็นโพสต์ปานใดจังซี่นะครับก็เลยจะเฮ็ดขึ้นนะครับ หายเจ็บท้องแล้วบ่จ้าหายแล้วครับหายแล้วหายดีละเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไป เดินทางกันต่อนะครับที่ ระยองปลวกแดงนะครับพอกันเหมือนแรงเด้อพี่น้องระยองพี่น้องปลวกแดงครับ สวัสดีพี่เหินนะครับโอ้ยอยากไปเล่นทาง เกาหลีเด้เนาะเฮ็ดจังได๋มีโอกาสได้ไปเนาะ ฮันยองฮันยองครับเจอกันวันที่สิบเด้อลูกว่าซั่นวันที่สิบพี่น้องร้อยเอ็ดเด้อบ้านรับบ้านเจ้าของบัดนี้วันที่สิบเด้อ ไปให้กำลังใจกันหลายๆครับวันที่สิบ สิบเอ็ดไปให้กำลังใจกันต่ออยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด อุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ค่าตั๋วแพงว่าซั่นโอ้ย ค่าตั๋วบ่เอาเอาแต่ค่าน้ำมัน <laughs> เอาแต่ค่าเคียง <laughs> อหย่างน้อยนี่เป็นตาแซ่บครับ อุ้ยทอดมัน แป๊บนึงนะพี่น้องโอ้น่ากิน ทอดมันถุงเท่าไหร่ครับ ทอดมันถุงเท่าไหร่ครับ
ลูกใหญ่ยี่สามสิบลูกเล็กยี่สิบ
เอาชุดเล็กยี่สิบ
อู้หนูหนูหนู
อ๋อมันมีชุดสามสิบนะนะเป็น
สามสิบไปยี่สิบค่ะ
เอา เดี๋ยวผมดูตังก่อน
ยี่สิบบาทนะลูก
เอาเอาเอาสามสิบก็ได้ครับสามสิบ ครับ
เมื่อไหร่ก็จะแกน
บ่หิวดอกพี่น้องบ่ค่อยหิวเด้ แต่ต้องกินนะครับไม่กินไม่ได้บ่กินกระเพาะถามหาแล้วก็สิเป็นขึ้นอีกยากอีกพี่น้องเอ้ยนะครับมีแต่เป็นมีแต่แนวเป็น มีแต่แนวสิเป็นนะครับยากอีกนะครับ อ่านี่ครับรถหมอลำใจเกินร้อยมาแล้วนะครับมื้อแลงพ้อกันของกับทีมงานใจเกินร้อยเด้อนะครับอยู่ที่ตลาดลาวนะครับส่วน ส่วนระเบียบวาทะศิลป์อยู่ระยองครับไปหาพี่น้องทางระยองพี่น้องปลวกแดงเด้อนะครับ น้องบูธคือสิบ่ได้ใส่ คือบ่ใส่แมสแน่ว่าซั่น น้องบูธบ่อยากใส่แมส น้องบูธบ่ค่อยใส่ครับ แต่หลายอย่างเลย เออนั่นเอาถอดมันก็ซื้อมาดินี่ เอาใส่อันนี้ให้แหน่ โอเคครับพี่น้องครับไปแล้วครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิมาไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ้งนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสวาระดีๆเด้อนะครับไปครับไปละพี่น้องเดินทางละเด้อนะครับ